ในช่วงฤดูใบไม้ผลิ และฤดูใบไม้ร่วง ส่วนใหญ่เราก็จะออกมานั่งหลังบ้านนะคะ จิบกาแฟสนทนาภายในครอบครัว หรืออ่านหนังสือ นั่งฟังเสียงนกร้อง และในที่สุดเราก็ตัดสินใจค่ะ ที่จะทำกระถางดอกไม้ด้วยไม้ และก็แกะสลักนะคะ ชื่อของนกต่างๆที่มาเล่นหลังบ้าน เวลาผ่านไป สี่ ปี กระถางต่างๆเหล่านั้นก็เริ่มเสื่อมคุณภาพเริ่มเก่า เนื่องจากถูกฝนบ้าง ถูกแดดบ้างค่ะ ปีนี้เราก็คิดว่าเราจะสร้างกระถางใหม่แทนที่นะคะ ก็คอยชมผลงานค่ะ